ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอดิชาติเกียรติพันธ์หรือดรหนุ่มไฮเทนผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาเด็กและผู้ใหญ่ให้มีความสุขและความสำเร็จ ผมนะครับได้มีโอกาสพัฒนาเด็กมาอย่างยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี แล้วก็สิ่งที่เจอก็คือว่าเด็กๆเนี่ย ยุคนี้เนี่ยมีปัญหาในชีวิตหลายอย่าง อย่างที่พวกเรารู้กัน เช่นปัญหาของภาวะซึมเศร้า ไม่มีความสุขในการไปเรียนหนังสือใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของความไม่มั่นใจตัวเอง มีเรื่องของการติดเกม เล่นเกมมากเกินไป ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนรอบตัว หรือแม้แต่ว่าเป้าหมายชีวิตไม่ชัดเจนว่าจะประกอบอาชีพอะไร นี่คือตัวอย่างของเด็กในยุคนี้ และที่หนักไปกว่านั้นที่ท่านจะเคยเจอในข่าวใช่ไหมครับ เด็กไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น ไปทำร้ายจิตใจผู้อื่น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองกังวลมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้ปกครองอาจจะต้องรับผิดชอบกับการกระทำของเด็กๆด้วย วันนี้จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามาแก้ปัญหานี้ด้วยกัน โดยที่ผู้ปกครองนะครับ พาน้องๆมาอยู่กับผมเพียงแค่สามวัน แล้วน้องๆจะเปลี่ยนไป วันนี้ครับ เรามีค่ายฝึกอบรมที่ชื่อว่า Dream Camp ค่ายค้นฝันสานความสำเร็จ ค่ายนี้จัดให้กับเด็กอายุ สิบถึงสิบแปด ปี เราจะสอนให้เด็กคิดบวก มีความสัมพันธ์ที่ดียอดเยี่ยมกับทุกคนรอบตัว เราจะสอน ให้เด็กรู้จักคำว่า passion อย่างชัดเจน และให้น้องหา passion ตัวเองให้เจอว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต เขาอยากประกอบอาชีพอะไร และมีการวางแผนล่วงหน้า สามสิบ ปีเป็น step step เลยนะครับว่าเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาวของเขาคืออะไร เขาจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยใด แล้วสุดท้ายเนี่ยจุดสูงสุดในชีวิตของเขาจะอยู่ที่ไหน เขาจะต้องวางแผนอย่างนี้ เมื่อเขามีแผนชัดเจนปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่อาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในแต่ละวันของเขาคืออะไร คอร์สนี้ครับเป็นคอร์สที่สุดยอดมากๆ เราพยายามสร้างคอร์สที่ดีที่สุดแล้วก็คอร์สนี้สำหรับน้องๆหลายคนนะครับที่อยากเรียนเก่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะไม่ต้องออกแรงเยอะ ก็มาเข้าคอร์สนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าผมจะสอนเทคนิคที่ผมสอนให้กับลูกเหมือนลูกสาวผมเนี่ยสอบได้ สี่จุดศูนย์ โดยไม่ต้องเรียนพิเศษเลย เพราะฉะนั้นเทคนิคต่างๆเหล่านี้เราจะผนวกกันใน สาม วัน แล้วน้องจะทำแผนชาร์ตชีวิตนะครับเป็น life plan หรือว่าแผนผังชีวิต เพื่อบอกเลยว่าชีวิตทั้งหมดของเขาจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แล้วน้องจะได้ดูแผนนี้แล้วมีพลังในชีวิตในทุกวัน วันนี้ครับ ผมได้สร้างคอร์สที่ดีที่สุดที่ผมสามารถมอบให้ท่านได้ หวังว่าท่านจะให้โอกาสที่เราจะได้มาร่วมมือในการพัฒนาลูกหลานของท่าน ยังไงดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากในเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ลองฟังนะครับความคิดเห็นของผู้ปกครอง รวมถึงความเห็นของเด็กที่มาเข้าแคมป์ของเรา
น้องจบจากค่ายแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันเกินคาดนะคะที่ค่ายเนี่ยได้สอนอะไรที่เยอะแยะมากมายที่ในใจที่คุณแม่อยากให้น้องทำได้นะคะอย่างเช่นการ self talk การวางเป้าหมายว่าระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะแล้วก็อีกอื่นอีกมากมายนะคะที่แคมป์เนี่ยจัดให้นะคะรู้สึกว่ามันเกินเป้ามากๆเลยค่ะ
ที่มาพบลูกนะคะ ก็เห็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือเห็นเขาชัดเจนมากความคาดหวังของคุณแม่คือ ในเมื่อเขาค้นพบฝันของเขาแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะไปเพิ่มเติมเต็ม เพื่อจะไปในแนวทางที่เขาเลือกได้ถูกต้องนะขอบคุณค่ายนี้มาก ๆ เลยค่ะ
สายตาแววตาเขาเห็นเห็นได้ชัดว่าเขาเหมือนมีความกระตือรือร้น อืมมองมองหาพ่อแล้วก็มองว่าเขากำลังจะสื่ออะไรให้เราเห็นนะแล้วก็จับตาดูก็อยู่ ในการสื่อในการ present เขา อืมหลังจาก present เสร็จปุ๊บเขาเขาพูดด้วยความมั่นใจเขา น้ำเสียงเขาท่าทางเขาที่ที่เราได้รับก็คือเขามีความมั่นใจขึ้นมากเราเรารู้สึกได้ว่าเขามีพลังมากขึ้น
ได้เคล็ดลับต่างๆ กลับไปใช้กับตัวเองมาเยอะมากเลยค่ะ
สอนให้เรามั่นใจ สอนให้เราเรียนเก่งขึ้น สอนให้เรา มีความฝันที่ชัดเจนค่ะ
ประทับใจตรงที่โค้ชแล้วก็อาจารย์นะคะทำให้เรามีจุด มีเป้าหมายจุดมุ่งหมายในชีวิตที่ชัดเจน ทำให้เราอยากรู้ว่าโตขึ้นเราอยากเรียนอะไร เราอยาก เป็นอะไร เราอยากต่อสาขาไหน ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาที่เราต้องมาค้นหาเองอะค่ะ
พอมาเรียนที่นี่ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพ ที่จะใช้ในอนาคต และการใช้ชีวิตในอนาคตของตัวเองครับ
ผมได้รับการแนะนำมาจากคุณพ่อนะครับเพราะว่าคุณพ่อได้ทำการอบรมกับท่านอาจารย์ไปแล้ว ท่านแนะนำผมว่าค่ายนี้ทำให้คุณพ่อเปลี่ยนแปลงจริง แล้วท่านสังเกตได้ว่าผมอ่ะไม่ค่อยมีความฝันที่แน่นอนเท่าไหร่ครับ ท่านก็เลยแนะนำผมมาค่ายนี้ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ ค่ายนี้มันแค่สามวันเอง มันจะทำให้ผมมีความฝันที่ชัดขึ้นหรือเปล่า อ่าผมก็เลยมาตามที่คำท้าพ่อมาครับผม แล้วปรากฏว่า มาที่ค่ายนี้ มันทำให้ผมมีความฝันที่ชัดเจนขึ้นจริงๆครับผม
และหวังว่าผมจะได้มีโอกาสพบท่านในคอร์สร่วมกับลูกหลานของท่านครับ